สวัสดีครับท่านผู้ชมมีแฟนคลับพบเห็นน้องลิซ่าไปดูคอนเสิร์ตของเพื่อนของเธอนะครับอย่างมินนี่จีไอเลซึ่งวันนี้มีคอนเสิร์ตกับเขาด้วยโดยมีคนบอกอีกว่าเห็นน้องลิซ่าอยู่กับพ่อแม่ของมินนี่นะครับแล้วก็มาเป็นคลิปเลยเห็นไหมฮะน้องลิซ่ากำลังถือแท่งไฟอยู่กับเสื้อแนวสีเขียวขี้ม้าอันนี้แล้วก็กระเป๋าของแบรนด์เซรีนนะครับที่สําคัญเธอไม่เคยลืมที่จะทักทายแฟนคลับนะเห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับก็ไม่ผิดหวังครับที่มาเฝ้ารอเธอที่จริงดูเหมือนเธอจะอยากอยู่เล่นกับแฟนคลับอีกแปนะูต,ะปะตีรม หันมามองอีกแวบหนึง่งแฟนคลับก็อยากจะเข้าไปเล่นด้วยเช่นเดียวกันครับน้องลิซ่าในขณะที่บางคนก็แซวว่าเธอเหมือนลูกเป็ดนะฮะดูจากรูปที่หันหลังอยู่แล้วก็เที่ยวกับเป็ดน้อยรวมถึงรูปที่ก่อนหน้านี้เคยทําปากจูด้วยตอนนั้นก็ผมทองพอดีเช่นเดียวกันนะครับน่ารักไปอีกแบบแบล็คพิงกก็คัมแบ็กสมใจอยากแฟนๆแล้วนะครับคัมแบ็กมาดูคอนเสิร์ตชั่วคราวก่อนพักผ่อนนะก็ไม่แน่นะอาจจะทําเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ที่เหลือเราแค่โปรโมทเนาะกับถ่ายเก็บงานอีกนิดหน่อยคิดในแง่ดีนะครับเด ามที่พี่จีซูพี่ใหญ่ของวง b l a c k พิงคบอกไว้ในขณะที่ความพิดของน้องลิซ่านั้นตอนนี้ก็ยังไม่หยุดหย่อนจริงๆหลังจากที่สยามสแควร์เริ่มมีการปรับปรุงอาคารต่างๆใหม่ก็เลยมีพื้นที่เพิ่มให้วัยรุ่นจํานวนมากออกมาทํากิจกรรมต่างๆกันบางเวลาก็มีแฟดม็อบด้วยนะนี่นะครับแล้วก็มีการหยิบเพลงมันนี่ของน้องลิซ่ามาเต้นกันด้วย ก็เป็นที่น่าปลื้มใจนะครับสาหรับเพลงมันนี่แม้จะออกเพลงมาเป็นเวลานานมากแล้วนะฮะอีกแป๊บเดียวก็ปีหนึ่งแล้วอะแต่ก็ยังเป็นที่ฮิตของคนทั่วโลกจริงๆนะครับโดยเฉพาะในแถบประเทศจีนฮิตมากจริงๆดูได้จากคลิปทิกต o k นะฮะมีเป็นล้านคลิปมึงที่เต้นเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าส่วนในเกาหลีใต้นั้นก็ไม่ค่อยโปรโมทได้สักเท่าไหร่นะฮะด้วยเหตุผลทางด้านวัฒนธรรมต่างๆที่เขาอ้างไว้อะนะเราก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นแฟดม็อบในเกาหลีใต้เต้นเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าสักเท่าไหร่แต่เพลงล,ลิซ่าก็พอมีีเเเห็็นนนนบ้นบน้้้าาางงปปปปะะยยยคคส่ทดวลลิ คลิปน้องลิซ่าที่งานเซรีนขคราวที่แล้วเอามาบิ้วบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยมาดูครับว่าแฟนคลับของน้องลิซ่าตะโกนกันเสียงดังขนาดไหน